เพื่อนว่าไง
สวัสดีครับพาเพื่อนๆมาดูการทำนาเช่า แล้วก็แบ่งข้าวกัน แบบสมัยโบราณเนาะกับเจ้าของนาแล้วก็คนทำนาเนาะ ทุกวันนี้ก็ยังมีอยู่เนาะเพื่อน มาดูการเกี่ยวข้าวแล้วก็เกี่ยวเสร็จก็ต้องแบ่งข้าวกันเนาะ การแบ่งข้าวแบบสมัยโบราณเนาะเพื่อนที่ทุกคนอาจจะไม่ค่อยได้เห็นแล้วทุกวันนี้เนาะ วันนี้ช่องของเราพามาดูการแบ่งข้าวกัน คนที่ทำนาเนาะ ของคนอื่นก็ ถ้าเจ้าของนาเป็นคนใส่ปุ๋ยซื้อปุ๋ยก็ จะต้องแบ่งคนละครึ่งเนาะ ส่วนมากเจ้าของนาก็จะซื้อปุ๋ยใส่ให้ทั้งหมดเลย ค่าใช้จ่ายอย่างอื่นคนทำนาก็จะต้องเป็นคนจ่ายเนาะ เจ้าของนาจะออกแค่ค่าปุ๋ยอย่างเดียวเนาะ อันนี้ก็แบ่งข้าวกันเพื่อน ก็จะใช้กระเชอเนาะ ในการแบ่งข้าวเพราะว่าให้ข้าวเสมอกันเนาะ ส่วนมากจะหาดูได้ยากแล้วทุกวันนี้เนาะแบบนี้ เขาจะใช้กระสอบใช้ถัง แต่ที่บ้าน หมู่บ้านแห่งนี้ก็ยังใช้กระเชอเป็นไม้ไผ่ แบบโบราณเนาะ ในการแบ่งข้าวในการตวงข้าววัดข้าว เพื่อแบ่งกันกับคนทำนาแล้วก็เจ้าของนาเนาะ ภาพบรรยากาศแบบโบราณเพื่อนๆที่ไม่ค่อยได้เห็นแล้วทุกวันนี้ ชาวนาที่นี่ก็บางคนไม่มีที่นาเป็นของตัวเองเนาะต้องเช่าคนอื่นทำแล้วก็ บางทีก็ ทำกับเจ้าของนาของนาก็เป็นคนซื้อปุ๋ยให้ คนทำนาก็ต้องออกค่าเกี่ยวข้าวออกค่าไถนา ค่าพันธุ์ข้าวของตัวเองเนาะ เวลาทำนาเสร็จก็เกี่ยวข้าวเสร็จก็ต้องเอาข้าวมาเทรวมกันก่อนแล้วก็แบ่งกัน แบบนี้เนาะ ความยากจนของแต่ละคนเนาะไม่เหมือนกันเพื่อนบางคนไม่มีที่นาจริงๆเนาะ ต้อง เช่านาคนอื่นทำหรือว่า ขอ ทำนาของคนอื่นแล้วก็แบ่งข้าวให้กับคนอื่นเนาะ ข้าวได้เยอะมากแต่ว่าต้องแบ่งเจ้าของนาคนละครึ่งกันเพื่อน บางทีเราเห็นแล้วก็เสียดายเนาะเพื่อนบางที ทำนาได้เยอะมากข้าวเยอะแต่ก็ต้องมาแบ่งกับเจ้าของอีก อันนี้ก็เป็นบรรยากาศแถวชนบท ของจังหวัดสุรินทร์เราเนาะ การทำนาปลูกข้าวเช่าที่นา ก็ ไม่ได้เสียเงินเนาะเพื่อนแต่ว่าต้องแบ่งข้าวแทนเนาะ เป็นบรรยากาศช่วงฤดูทำนาช่วงปี68เนาะ เดือนพฤศจิกายน วันนี้เป็นวันที่5พฤศจิกายน2568เนาะ หมู่บ้านแห่งหนึ่งของชนบทของจังหวัดสุรินทร์เราเพื่อน แบ่งข้าวกันกับเจ้าของนาเด้อในวันนี้ นี่ก็เกี่ยวข้าว ต้องออกค่าเกี่ยวข้าวเองเนาะ คนที่เช่านาคนอื่นต้องเสียทุกอย่างเลยเพื่อนเจ้าของนาออกแค่ค่าปุ๋ยให้แค่นั้นเลยเนาะ ชีวิตของชาวนาซับซ้อนเกินกว่าที่คน หลายคนรู้เนาะ บางคนนี้ไม่มีที่นาเลยเป็นของเจ้าของ ต้องทำนาคนอื่น วันนี้เราก็นำเรื่องราว ต่างๆของชีวิตชาวนาแล้วก็ บรรยากาศการทำนาเนาะ ในสมัยโบราณมาให้เพื่อนได้ชมกัน ผสมผสานกันกับสมัยใหม่เนาะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์เนาะกดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องของเราเนาะ